คุณผู้ชมคะวันนี้ราคาทองคำเนี่ยแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะคะ 5-6 เหรียญเท่านั้นเองค่ะดังนั้นนักลงทุนหลายท่านบอกเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นแล้วเราควรจะวางกลยุทธ์อย่างไรต่อไปนะเรามาคุยกันค่ะกับทางด้านของคุณวรุษรุ่งขำนะคะนักวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion International ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะราคาทองคำนะคะวันนี้อาจจะดูแล้วแกว่งตัวไม่มากนักกรอบยังนิ่งๆอยู่ยังจะมีปัจจัยอะไรบ้างไหมคะที่จะทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นไปอีกได้
ครับ จริงๆสำหรับคืนนี้นะครับจะมีในส่วนของการประชุมระหว่างพรรค ทางเดโมแครตกับริพับลิกันนะครับ
ค่ะ
จะมีการหารือกันเกี่ยวกับตัวเพดานหนี้สาธารณะของทางฝั่งสหรัฐนะครับซึ่งตัวเพดานหนี้สาธารณะก่อนหน้านี้ ทางฝั่งสหรัฐเนี่ยมีการใช้มาตรการพิเศษเพื่อขยายระยะเวลาออกมาถึงในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ
ซึ่งคืนนี้เนี่ยจะมีการตกลงกันอีกครั้งหนึ่งว่าระยะเวลาเนี่ยคาดว่ากุมภาพันธ์อาจจะไม่พอนะครับ
ค่ะ
อาจจะยืดออกไปถึงประมาณสักกลางเดือนพฤษภาคมถ้ามีการตกลงกันได้นะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยลบต่อทิศทางของราคาทองคำนะครับแต่ว่าถ้าตกลงกันไม่ได้เนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยหนุนให้ราคาทองคำมีการขยับตัวขึ้นนะครับ
ค่ะ
ฮะ
แสดงว่าต้องรอปัจจัยคืนนี้จริงๆมุมมองนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่แล้วเขามองว่ายังไงบ้างคะ
ครับจริงๆคาดว่าในส่วนของคืนนี้นะครับ อาจจะมีการเจรจากันได้นะครับแต่ว่าอาจจะยังมีความไม่ชัดเจนในส่วนของมาตรการดังกล่าวออกมานะครับก็
ค่ะ
ยังคงต้องจับตาดูในส่วนของตัวเพดานหนี้สาธารณะนะครับก็จริงๆแล้วยังเป็นในส่วนของปัญหา ของทางฝั่งสหรัฐซึ่งคาดการณ์ว่าปัญหาตรงนี้อาจจะยืดเยื้อหรือบานปลายออกไปอีกนะครับซึ่งตัวบริษัทจัดอันดับเรตติ้งต่างๆนะครับอย่างเช่น Fitch Rating เนี่ยก็มีการออกมาส่งสัญญาณเตือนแล้วว่าถ้าทางสหรัฐเนี่ยยังไม่สามารถที่จะทำการจบในส่วนของปัญหาเพดานหนี้สาธารณะได้เนี่ยหรือว่าเกิดสถานการณ์การซ้ำรอยจากคราวที่แล้วเนี่ยเขาอาจจะมีการลดอันดับเรตติ้งตัวของสหรัฐลงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ แสดงว่าถ้าเขาสามารถตกลงกันได้ก็คือมีการยืดระยะเวลาออกไปได้เนี่ยจะส่งผลลบต่อทองคำ
ใช่ครับตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับจะมีการกลับมาแข็งค่าขึ้นนะครับ
เพราะอะไรนะคะเพราะว่า จะทำ จะแข็งค่า อ๋อค่ะ
สินค้าโภคภัณฑ์อย่างเช่นตัวน้ำมันเอยหรือตัวทองคำเอยเนี่ย
ค่ะ
จะถูกกดดันให้มีการย่อตัวหรือปรับตัวลงมานะครับ
ค่ะแสดงว่าตอนนี้ราคาทองคำก็ยังคงตรงข้ามกับดอลลาร์อย่างชัดเจน
ใช่ครับ
ถูกไหมที่ยังตามค่าเงินยูโร
ยังมีความสัมพันธ์ค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกับสกุลเงินยูโรอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวทิศทางราคาทองคำนะครับถ้าดูจริงๆเนี่ยสถานการณ์ในฝั่งของยุโรปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เริ่มปัจจัยบวกเริ่มหมดลงนะครับใช่ครับจะเห็นว่าในส่วนของช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยจะมีการประชุมในส่วนของ
หมดแล้ว ค่ะ
ทางยูโรกรุ๊ปก็คือรัฐมนตรีผู้นำกลุ่มยูโรโซน17ประเทศนะครับแล้วก็พอวันอังคารเนี่ยก็มีการประชุมในส่วนของรัฐมนตรีคลังหรือว่าอีโคฟินอีก27ประเทศนะครับซึ่งในส่วนของการประชุมเนี่ยยังไม่ได้มีมาตรการใหม่ๆออกมาในส่วนของกระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนของฝั่งยุโรปนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ประกอบกับ จะเห็นได้ว่าในส่วนของวันจันทร์เนี่ยของการประชุมของกลุ่มยูโรกรุ๊ปเนี่ยมีการเปลี่ยนผู้นำของประธานกลุ่มยูโรกรุ๊ปด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าพอมีการเปลี่ยนผู้นำปุ๊บเนี่ยในส่วนของมาตรการหรือนโยบายต่างๆเนี่ยอาจจะมีการชะลอตัวออกไปแล้วก็นักลงทุนเนี่ยยังคงต้องจับตาดูว่าในส่วนของผู้นำใหม่ของกลุ่มยูโรกรุ๊ปเนี่ยเขาจะมีการมาสานต่อหรือว่ามีแนวนโยบายต่อจากประธานคนเก่าหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ค่ะก็แสดงว่าในฝั่งของตาน้ำข้าว <laughs> ไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยังมี2ประเด็นนี้หลักๆที่รออยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้ามาฝั่งเอเชียแล้วช่วงนี้รู้สึกมีการเรื่องของการอัดฉีดค่าเงินของญี่ปุ่น
ครับ ครับ ในส่วนของธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BOJ นะครับก็เพิ่งมีการประกาศตัวมาตรการเป็นลักษณะของ QE นะครับอัดฉีดเป็นการอัดฉีดแบบปลายเปิดก็คือมีการอัดฉีดโดยไม่จำกัดปริมาณเงินแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดมีการคาดการณ์หรือรับข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับปริมาณเงินที่มีการอัดฉีดเข้ามาเนี่ยเรา
ค่ะ ค่ะ
คาดการณ์ว่าจะมีส่วนหนึ่งไหลเข้ามาสู่ยังตลาดทองคำบ้างตลาดทองคำก็เลยรับข่าวก็มีการขยับขึ้นมา
ค่ะ
ชนระดับ 1,695 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
สักระยะหนึ่งนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วพอประกาศออกมาจริงๆเนี่ยตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยปรากฏว่าเขาจะไปเริ่มใช้จริงๆเนี่ยก็คือมกราคมของปี 2557 นะครับก็
ค่ะ
กว่าเงินจะเข้ามาในระบบก็อีกเกือบปีหนึ่งนะครับก็ปัจจัยตรงเนี้ยก็เลย
ค่ะ
drop ไปตลาดก็ไม่ได้เอฟเฟกต์หรือรับข่าวมากนะในส่วนของปัจจัยตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะถามก็คือเรื่องของค่าเงินบาทด้วยนะคะสำหรับช่วงนี้เนี่ยเงินบาทดูยังมีแนวโน้มแข็งค่าด้วยนักลงทุนทองคำเนี่ยควรจะมีการปรับกลยุทธ์หรือว่าปรับตัวยังไงบางคนบอกว่าทองขึ้นไปแล้วแต่ว่าบาทยังแข็งอยู่นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ จริงๆในส่วนของทิศทางของค่าเงินบาทนะครับยังอยากให้ท่านนักลงทุนระมัดระวังนะครับเพราะว่าใน ยกตัวอย่างเช่นนะครับในส่วนของราคาทองคำเนี่ยราคา Gold Spot ที่ระดับ 1,700 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าทองคำ ต่างประเทศมีการขยับขึ้น1เหรียญเป็น 1,701 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ราคาทองในประเทศเราเนี่ยจะขยับขึ้น 13-15 บาท
13-15 บาทนะคะ
ครับแต่ถ้าในส่วนของค่าเงินบาทนะครับที่มีการ
ค่ะ แข็งค่า
แข็งค่าขึ้น อย่างเช่น29บาท70สตางค์เป็น29บาท
80 สตางค์60 สตางค์ถูกไหมคะ
เอาประมาณแค่สตางค์เดียวเท่านั้นนะครับใช่ครับอย่างเช่น29บาท29บาท70เป็น29บาท71นะครับแค่1สตางค์เท่านั้นนะครับก็จะเอฟเฟกต์ต่อราคาทองคำภายในประเทศนะครับประมาณ
เอาสตางค์เดียวพอ
8-10 บาททีเดียวนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าในส่วนของช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ทิศทางของสกุลเงินบาทที่มีการแข็งค่าขึ้นเกือบ50สตางค์เนี่ยจะส่งผลกดดันต่อทิศทางราคาทองคำภายในประเทศเยอะทีเดียวนะครับ
ค่ะฟังอย่างนี้แล้วคือถ้าเอาง่ายๆ
แนะนำยังไงดี
หักลบหักลบกลบหนี้นี่คือถ้าสมมติว่าต่างประเทศขึ้นดอลหนึ่งเราแข่งค่าสตางค์หนึ่งถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เงินหายไป คือเท่ากับขึ้นมาแค่5 บาทเองหักลบกดหนี้กันมา
ใช่ครับ ดังนั้นในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะครับยังแนะนำนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนที่เป็นลักษณะของ day trade หรือลงทุนระยะสั้นนะครับหวังจะทำกำไรในช่วงนี้สัก
ค่ะ
5-10 เหรียญนักลงทุนพวกนี้อาจจะต้องใช้ในส่วนของทิศทางของค่าเงินบาทเข้ามาพิจารณาอาจจะชะลอการลงทุนไปก่อนเพราะว่าในส่วนของการเข้ามาลงทุนเนี่ยกำไรในตัวทองคำถ้าประมาณ
ค่ะ
5-10 เหรียญเนี่ยพอค่าเงินบาทเริ่มมีการแกว่งหรือสวิงตัวมากๆเนี่ย อาจจะไม่ได้กำไรในตัวทองคำ
ค่ะ
ที่ราคา gold spot ที่มีการขยับขึ้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการวางกลยุทธ์หรือปรับกลยุทธ์โดยการ
ค่ะ
ทำกำไรกรอบที่กว้างขึ้นนะครับอย่างเช่นกรอบที่จะลงทุนเนี่ยอาจจะ สักประมาณ 15-20 เหรียญเพื่อที่จะได้มีส่วนหนึ่งของตัว gold spot เนี่ยไปชดเชยในส่วนของความผันผวนของค่าเงินบาทหรือว่าไปหักลบกับตัวค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับการลงทุนนะคะเอาเป็นว่าสัปดาห์นี้เดี๋ยวจะมีอีกหลากหลายปัจจัยที่เกิดขึ้นด้วยทาง YLG มองกรอบการเคลื่อนไหวแนวรับแนวต้านให้ไว้ยังไงดีคะ
ครับในส่วนของทิศทางราคาทองคำนะครับยังแนะนำว่าให้ท่านนักลงทุนเนี่ยเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะครับเนื่องจากราคาทองคำเนี่ยมีการขยับตัวหรือปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับในส่วนของโซนแนวต้านตั้งแต่ระดับ 1,700 เหรียญขึ้นไปนะครับก็ตั้งแต่ 1,714 ถึง 1,720 เหรียญเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรนะครับแต่ว่าในส่วนของถ้าเริ่มมีแรงขายทำกำไรลงมาเนี่ยในส่วนของแนวรับระยะสั้นเนี่ยเรายังมองอยู่ระดับ
ค่ะ
1,680 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนแต่ว่าถ้าหลุดลงมาเนี่ยยังมีโซนถัดไปเป็นแนวรับประจำสัปดาห์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ระดับ 1,650 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนนะครับก็คิดว่าในส่วนของราคาเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบก่อนนะครับแต่ว่าถ้านักลงทุนที่มีทองคำหรือสะสม position ที่เป็นพอร์ตขนาดใหญ่เนี่ยพอขึ้นไปในส่วนของระดับ
ค่ะ
1,700 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนแนะนำว่าให้ทยอยขายทำกำไรออกมาแล้วก็ปรับกลยุทธ์มาเป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้นดีกว่าครับ
ค่ะค่ะแล้วค่ะก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะเพราะว่าทองคำก็ขึ้นติดต่อกันนะคะวันนี้ขอบคุณมาก
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ